Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารฮะเขมรนำมาเสนอกันต่อครับก็เรียกว่าเป็นข่าวเอฟเฟกต์ฮะหลังจากข้อตกลงสันติภาพมันจบลงไป ท่านผู้ชมครับก็เป็นเรื่องของสนามบินเตโชฮะในประเทศเขมรแล้วก็ มันเป็นความภาคภูมิใจฮะสำหรับ คนชาวเขมรหลายหลายคน ที่เขามองว่าเขมรมีการพัฒนาแล้ว ตอนนี้สร้างท่าอากาศยานรองรับ นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างชาติท่านผู้ชมฮะ กระแสเนี่ยมันก็คึกคักดีฮะในช่วงต้นๆ ก็เพราะว่ามันเงียบมาก่อน รัฐบาลเนี่ยก็เลยมีการรณรงค์นะฮะบอกว่าให้ประชาชนเนี่ยเออไปเยี่ยมชมฮะไปเที่ยว สนามบินบ้าง จนกระทั่งมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนตกเครื่องบินกันเป็นแถวเนื่องจากว่าการจราจรมาติดขัด ก็เพราะว่าคนเขมรฮะมีการกรูกันเข้าไปเที่ยวฮะ รถมันก็เลยติดหลังจากนั้นมาท่านผู้ชมครับรัฐบาลก็เริ่มที่จะเอาคัดคนและไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวแล้ว มันไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่นักท่องเที่ยวในการเดินทางเข้าออกตัวสนามบิน ก็จะมีเพียงประชาชนไม่กี่คนฮะเบาบางแล้วตอนนี้เดินทางเข้าไป แต่เมื่อประชาชนเริ่มที่จะไม่มีการเดินทางเข้าไปท่านผู้ชมครับผลปรากฏว่าสนามบินมันก็เงียบเหงาฮะ จนกระทั่งท่านผู้ชมครับเวลามันก็ผ่านไปแล้ว น่าจะเดือนกว่าแล้วครับตอนนี้ก็มีการปรากฏว่าสนามบินเตโชฮะจะต้องมีการเปิดแคมเปญกันครั้งใหญ่ เพื่อต้องการดึงดูดนักท่องเที่ยว ที่มาจากต่างประเทศฮะ แล้วก็ใช้เครื่องบินนี่แหละโดยสารเข้ามาลงที่ท่าอากาศยานเตโชแห่งนี้ สนามบินดังกล่าวก็เปิดตัวกันมาฮะตั้งแต่ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ตอนนี้ผู้บริหารท่าอากาศยานเนี่ยก็เลยต้อง จัดแคมเปญลุ้นรางวัลท่านผู้ชมครับในนั้นก็จะรวมถึงบ้านรถยนต์นะฮะแล้วก็รางวัลต่างๆอย่างมากมายแต่ก็ต้องเอาเงินนะจ๊ะมาใช้จ่ายตามเงื่อนไขของกัมพูชา เรื่องราวดังกล่าวก็ได้มีการถูกพูดถึงกันมาฮะก็จะเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มีการเดินทางมาเยือนเขมรโดยนั่งเครื่องบินฮะแล้วก็มาลงที่ท่าอากาศยานดังกล่าว เขาบอกว่าทุกการเดินทางนะแล้วก็มาใช้จ่ายนี่นะฮะใน พื้นที่สนามบินเนี่ยนะฮะ ทุกสามสิบดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งพัน บาท ในร้านอาหารต่างๆหรือว่าในร้านค้า ภายในสนามบินจะได้รับตั๋วชิงโชคหนึ่งใบ ก็คือต้องการให้มาใช้จ่ายนะฮะเพราะว่าตอนนี้ร้านค้ามันเริ่มตบยุงแล้วท่านผู้ชมฮะขายของไม่ค่อยได้ ไม่ไหวฮะ นักท่องเที่ยวมันก็น้อย คนมันก็เบาบาง แถมค่าเช่าที่มันก็แพง ก็เลยต้องจัดแคมเปญ ต้องให้นักท่องเที่ยวฮะไปช้อปปิ้ง ไปกินข้าวไปซื้อของภายในร้านค้าสนามบินเนี่ย ได้ตั๋วชิงโชคมาหนึ่งใบ ทีนี้มันก็มีการรายงานข่าวว่า ก็จะมีการจับรางวัลท่านผู้ชมครับ ในช่วงแรกนะ จะเกิดขึ้นในช่วงปีใหม่ฮะ ก็เป็นปีใหม่ของเขมรนะ ในช่วงเดือนเมษายนปีหน้านู่น แล้วก็อีกครั้งหนึ่งฮะ ก็จะเกิดขึ้นในวาระครบรอบของการเปิดตัวสนามบินเตโช ก็น่าจะเกิดขึ้นนะฮะในช่วงเดือนตุลาคมฮะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นการจับตั๋วชิงรางวัลเนี่ยนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่ารอกันหงำเหงือกเลยฮะ ต้องรอกันอีกนู่น เดือนเมษานะฮะ อีกทีก็น่าจะเดือนตุลานู่น รอกันไปฮะ รอเพื่อที่จะได้รางวัลฮะ อาจจะมีบ้านในกัมพูชา หรืออาจจะมีรถยนต์นะฮะ หรืออาจจะแจกทองแจกเงิน ยังไงก็ว่ากันไป แล้วก็จะมีการประกาศรางวัลนะฮะท่านผู้ชม อย่างเป็นทางการโดยใช้ช่องทางของสนามบินนี่แหละ ก็เรียกว่านี่คือการจัดโปรโมชั่นนะต้องการที่จะเพิ่มนะนักท่องเที่ยว ก็เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมันล่อยหลอแล้วก็ดูเบาบาง ก็เลยบอกว่าเอออะไรทำได้ก็ต้องทำฮะ จะต้องมีการจัดโปรโมชั่น ก็เป็นการแสดงถึงการขอบคุณนะสำหรับผู้โดยสารทุกคน แล้วก็ขอบคุณฮะร้านค้าเนี่ยที่ยังอยู่ไม่ยอมหนีไปไหน พวกเขาก็มีความจำเป็นแล้วท่านผู้ชมต้องทำแบบนี้หากไม่ทำเนี่ยนะฮะมันก็จะอยู่ไม่ได้ ทีนี้แคมเปญดังกล่าวเนี่ยเขาก็ต้องการจะบ่งบอกว่าเออน่าจะมีการไปก๊อปปี้มาจากไต้หวันหรือเปล่านะฮะเพราะว่าไต้หวันเองเนี่ยเขาก็มีแคมเปญแบบนี้เหมือนกันฮะนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มีการเดินทางมาเยือนไต้หวันลุ้นเลยฮะเอาตั๋วเนี่ยนะครับไปในตู้เนี่ยมันก็จะมีเป็นตู้หยอดนะฮะแล้วก็ลุ้นกันว่าผู้โดยสารคนนั้นเนี่ยจะได้เงินนะฮะเที่ยวไต้หวันในฟรีประมาณสัก ห้าพัน เหรียญไต้หวันหรือไม่ หรือว่าประมาณสัก ห้าพัน บาทแล้วกันราวๆนี้กัมพูชาเขาก็ต้องการก๊อปปี้แต่ก็ไม่ได้เหมือนทีเดียว แต่ว่ากัมพูชาเนี่ยเขามีรางวัลที่ใหญ่กว่าบ้านรถยนต์ฮะท่านผู้ชม ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปฮะของประเด็นดังกล่าวลดแลกแจกแถมนะฮะคิดว่ามันจะไหวหรือเปล่า ตรงนี้ก็ว่ากันไป